ปัญหาเบื้องต้นในชุมชนมีอะไรบ้างครับผมเช่น
ปัญหาเบื้องต้นในชุมชนก็จะเป็นหนึ่งที่ดินทำกินเนาะเพราะว่าหมู่บ้านเนี้ยส่วนมากอ่ะจะขาดเอกสารสิทธิ์เอกสารสิทธิ์ในที่นี้ก็คือโฉนดนสสามสปกเนาะแต่ทางหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นพบทห้าซึ่งระบบราชการเนี่ยใบพบทห้าเขาจะไม่ถือว่าเป็นเอกสารสิทธิ์แต่มันเป็นใบเสียภาษีก็เลยจะเป็นปัญหาเวลาเกษตรกรปลูกพืชผักไปแล้วมันเกิดแล้งแล้วเวลาขอความช่วยเหลือเงี้ยมันมันจะไม่มันจะถูกแบบมองข้ามไปเลยว่ามันไม่ใช่ใบเอกสารสิทธิ์อะไรเงี้ยจะแต่นะณเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาเนาะทางเกษตรอำเภอก็ได้มีคำสั่งออกมาว่าถ้าคุณทำกินก่อนปีสี่ห้าก็คือตั้งแต่สมัยสามเจ็ด สามแปดมาจนถึงสี่ห้าคุณก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ในการขอรับความช่วยเหลือได้แต่ถ้าหลังจากนั้นไปมันจะไม่ได้ก็จะเป็นปัญหาที่ดินทำกินแล้วก็เรื่องเอ่อน้ำระบบน้ำเพราะว่าหมู่บ้านเนี้ยเขาจะไม่มีระบบประปาหมู่ประปาค่ะเขาจะใช้ประปาภูเขา
อืม
ก็คือถ้าหน้าฝนเนี่ยก็จะเป็นขี้โคลนขี้เลนเป็นน้ำกาแฟอะไรเงี้ยจ้ะแต่ถ้า หน้าแล้งเนี่ยน้ำขาดละ
แล้วแล้วเขื่อนแล้วพื้นที่ที่ตั้งอยู่ใกล้เขื่อนคือบริการน้ำไม่ค่อยถึงใช่ไหม
ขาดแคลนเลยไม่มี อ่าพูดง่ายๆเนาะน้ำโจรเนี่ยมันอยู่เหนือเขื่อนอยู่เหนือเขื่อนแล้วถ้าสมมติว่าถ้าจะเอาระบบน้ำประปาจากเขื่อนมาเนี่ยมันต้องต่อขึ้นซึ่งมันจะยากหมู่สี่เนี่ยจะลำบากก็คือจะขาดแคลนตรงนี้แต่ทางข้างล่างคือหมู่หนึ่งหมู่ แปดหมู่หกอะไรเงี้ยเขาสามารถใช้ระบบประปาเขื่อนได้เพราะว่าเขาต่อลงอย่างเดียวไงอันนี้ต่อขึ้นมันก็จะเป็นปัญหาก็คือก็ไม่ไม่สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้
อืม แล้วในการสร้างเขื่อนนี่มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ที่อยู่อาศัยของคนในหมู่บ้านไหมคะ
อ๋อมีมีแน่นอนจ้าอย่างที่ทำเขื่อนเนาะมันก็จะมีการเวียนคืนที่ดินเนาะก็คือจะเป็นบริเวณหมู่หนึ่งหมู่สี่เนาะที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงซึ่งเอ่อพื้นที่ดินทำกินเขาเนี่ยถูกสร้างไปเป็นเขื่อนแล้วถึงเขาจะได้เงินเวียนคืนจริงอย่างสมมติว่าเอ่อได้เวียนคืนมาล้านนึงเนี่ยแต่คุณก็ต้องมาค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งถ้าเปรียบเปรียบเปรียบย้อนหลังแล้วว่าพื้นที่กำการเกษตรถ้ายังอยู่ยังสามารถทำกินได้ตลอดชีวิตซึ่งมันจะได้ผลมากกว่าหนึ่งล้านบาท ที่ที่ได้รับเวียนคืนมาเนาะจ้ะ